สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Line Idle Ranger นะครับผม ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิว กบปีศาจนะครับ หรือว่าลีโอนาร์ดปีศาจร่มนั่นเองครับนี่ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าเรนเจอร์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวันนี้นะครับ เป็นวันแรกเลยนะครับผมก็จะเข้ามาในตู้ของ คัดสรรนะครับ ก็จะสามารถใช้ตั๋วฟ้าเนี่ยหรือว่าตั๋วที่เกมแจกนะครับ สามารถเอามาสุ่มเรนเจอร์ตัวนี้ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ ruby นะครับ ส่วน skill ของเรนเจอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงเนี่ยก็เดี๋ยวเราไป ดูพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจกับเจ้าของช่องด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันเลยนะครับ ลีโอนาร์ดปีศาจร่มนะครับเป็นเรนเจอร์ธาตุไม้ระยะไกลนะครับผมสาย support นะครับมาดูกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่าครับผม สร้างความเสียหาย 250% นะครับของพลังโจมตีลงในพื้นที่ พร้อมสร้างความเสียหายจากพิษ 2.5% ทุก 0.5 วิ และลดพลังป้องกัน 40% เป็นเวลา 7 วินะครับผม โอ้ เอาว่ะ มีเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตัว support ที่มีทั้ง skill ในเรื่องของ debuff นะครับ แล้วก็มีการติดพิษด้วยนะครับ ก็จะเหมือนกับ กบที่เป็นสีม่วงครับ กบระดับ S นะครับ แล้วก็คิงเนาะ เพราะว่าคิงก็จะมีติดพิษเหมือนกันนะครับผมอ่ะ skill ที่ 2 นะครับ สร้างความเสียหาย 260%ของพลังโจมตีต่อศัตรูด้านหน้า พร้อมลดพลังโจมตี 50%นะครับ เป็นเวลา 7 วิ และมีโอกาส 80%ที่จะทำให้หมดสติเป็นเวลา 4 วินะครับ skill นี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการลดพลังโจมตีครับผม 50% 7 วิ แล้วก็มีโอกาส stun ศัตรูนะครับผม 4 วินะครับ โอกาสเนี่ย 80% เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากครับ เพราะว่าขาดอีก 20% ก็คือเต็มร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ damage นะครับ ก็คือโดนหมดเลยเพราะว่าทำ damage กับศัตรูด้านหน้าเราก็คือโดนหมดนะครับ ไม่สนว่าจะยืนข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับผม ต่อมาครับ skill passive ก็คือ ป้องกันตนเองนะครับ ติดสถานะแช่แข็ง สถานะแช่แข็งเนี่ยมันคือสถานะที่ทำให้เรนเจอร์นะครับ slow ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลัง ความเร็วในการโจมตีครับช้าลง แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ก็จะช้าลงด้วยครับผมสถานะแช่แข็งแต่ว่าเจ้ากบล่มตัวนี้ครับจะไม่โดนสถานะแช่แข็งนะครับ แล้วก็ ใช้ทักษะเนี่ยจะมีโอกาส 100%นะครับที่จะลดความเสียหายที่เรนเจอร์และพรรคพวกคู่หูเนี่ยได้รับ 40% เป็นเวลา 7 วิ สามารถแสดงผลทุก 10 วินะครับ ก็คือไอ้ passive ตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีในเรื่องของ cooldown เนาะพอครบ 10 วิเนี่ยมันก็จะทำการเขาเรียกว่าไงอะ re cooldown เนาะ reset แล้วก็จะทำ passive ใหม่นะครับอย่างเช่นสมมุติว่า ลดความเสียหายนะครับที่เรนเจอร์และพรรคพวกเนี่ยได้รับเนี่ย7วินะครับ พอไอ้ skill เนี้ยหมดนะครับ มันก็จะนับ cooldown เนาะปุ๊บ10วิพอครบ10วิเนี่ยมันก็จะสามารถ re ได้ใหม่ครับ ก็ทำให้ สถานะแช่แข็งเนี่ยถูกลบล้างออกไปครับแล้วก็ทำให้พวกของเราเนี่ยถึกขึ้นเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างไวนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ debuff ทั้งหมดเลยครับ skill ไม่ค่อยมี skill เขาเรียกว่าไง damage หรือว่าสร้างโล่อะไรเท่าไหร่ก็คือเป็นตัว support จ๋าๆนะครับที่จะต้องเอาไปยืนแนวหลังนะครับเพื่อที่จะได้ทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมีลดพลังป้องกันและศัตรูก็จะโดน damage เยอะขึ้นนะครับ 40% นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของพลังโจมตีด้วยครับก็ถูกลดลงไปอีก 50% นะครับแล้วก็มีโอกาส stun อ่ะ4วิก็ค่อนข้างนานครับน่าจะเป็น Ranger ที่ stun นานที่สุดในเกมนะครับณตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับผม แล้วก็ passive เนี่ยก็ ถึกขึ้นอีกพวกเราก็ถึกขึ้นนะครับก็คือมี3อย่างเลยครับก็ ลดพลังป้องกันครับก็ศัตรูบางลงครับตีเบาลงแล้วก็เราเนี่ยถึกขึ้น ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น support ที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับเกริ่นกันมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill ของเจ้ากบล่มกันเลยดีกว่านะครับผม เอาผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันคร่าวๆนะครับนี่ปาหินมาปาหินนะครับมีการปาล่มมาด้วยครับ3ทีนะครับผม skill ปาล่มเนี่ยน่าจะเป็น skill แรกนะครับก็คือมีการติดพิษแล้วก็ลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับที่เป็นการเหมือนยิงหินเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าไงนะ stun ศัตรูเนาะแล้วก็ ลดพลังโจมตีนะครับผมของศัตรูนี่โคตรเท่เอาดู ตัวนี้เป็นตัว support นะครับผมสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยพี่มันเป็นธาตุไม้มันมีติดพิษเหมือนกันเนี่ยเอามาเล่นแทนคิงได้ไหมครับผมบอกได้เลยว่าเล่นแทนคิงไม่ได้นะครับเพราะว่าคิงเนี่ยมันเป็นตัว damage ที่DPS สูงมากๆนะครับเพราะว่า มีทั้งตีเร็วครับตีแรงแล้วก็ อัด damage crit เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากๆครับ ต่อให้มันเป็นธาตุเดียวกันเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของ status พื้นฐานเนี่ยคิงเนี่ยพลังโจมตีเยอะกว่าแน่นอนนะครับส่วนกบไม้เนี่ยมันเป็นตัว support ที่ all round ครับสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ dungeon ครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของ PVP ครับ challenge แล้วก็การตีบอสกิลครับสามารถไปลงได้ทุกที่เลย นะครับผมมันเหมือนกับการเอา Ranger 3ตัวเนี่ยมารวมกันในตัวเดียวครับ ก็คือจะมีทิสตันเนี่ยมีอิจิกะแล้วก็ตัวอื่นอีกมากมายครับที่แบบว่าเอามารวมกันในตัวนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการ support ที่แบบว่าหลากหลายแล้วก็สามารถไปได้ทุกคอนเทนต์เนี่ยกบล่มนะครับหรือว่ากบปีศาจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มือใหม่เนี่ยสามารถเอามาเล่นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Ranger เนี่ยเราสามารถจัดทีมได้ถึง6ตัวแล้วนะครับก็สามารถเอากบนะครับมายัดทีมต่างๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นทีม ดัตนะครับทีมเลต้าทีมเจสมืดนะครับหรือว่าต่างๆมากมายเนี่ยเราสามารถจัดทีมได้หมดเลยครับแล้วก็เอาไปเล่นคอนเทนต์ต่างๆครับตีบอสครับตีอีเวนต์เนี่ยได้หมดเลยครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่งจริงอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ลองดูนะครับว่าถ้าเล่นกับทีมเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับผมนี่ มันก็จะมี buff ครับเต็มหัวเลยอันนี้ส่วนใหญ่น่าจะเป็น buff จากเรือรบนะครับแต่ว่า buff ของกบเนี่ยมันก็ ไม่รู้ว่าคือ buff ไหนนะครับแต่ว่าเต็มหัวหมดเลยครับดูยากอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเป็นไงโหเล่นกับทีมบอกเลยว่าโคตรเท่ครับใครที่อยากจะลองเนี่ยปั้น support โหดๆตัวนึงเนี่ยผมมองว่ากบเนี่ยเล่นได้ยาวๆแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยตู้ก็มาแล้วสามารถเอาตั๋วคัดสรรนะครับที่เป็นตั๋วฟ้าเนี่ยมาแลกแล้วก็มาสุ่มกันได้นะครับผมโอเคสำหรับการรีวิว ลีโอนาร์ดนะครับปีศาจร่มคร่าวๆก็ประมาณนี้สำหรับใครที่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมทั้งช่องทางคอมเมนต์ใน YouTube แล้วก็ในเรื่องของช่องทางแฟนเพจ Facebook ของเรานะครับก็มีแฟนเพจด้วย ก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด sub กันให้ด้วยนะครับผมเรามีคลิปต่างๆมากมายที่ กำลังรอให้ท่านผู้ชมเนี่ยมารับชมแล้วก็รับฟังกันอยู่นะครับโอเค สำหรับการรีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ